สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคอีสานนะครับ ทุกท่านนะครับผมพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับผมครับที่กำลังเข้ามาชมนะครับ วันนี้จะพา ทุกท่านมาทำตะไบบุ้งประยุกต์นะครับ สำหรับท่านที่งบน้อยไม่มีหาซื้อยากหรือ ไม่อยากซื้อเน้นความประหยัดนะครับอันนี้เป็นกระดาษทรายเบอร์ 40 นะครับผมเป็นกระดาษทรายที่ สำหรับใส่ ไอ้รถถังนะครับผมอันนี้ผมก็ไปซื้อมา1แผ่นก็ราคาก็40กว่าบาทนะครับบางร้านก็ขายถูกกว่านี้ก็มีครับผม เป็นเบอร์40นะครับผม เราจะมาทำ ตะไบบ้งประยุกต์นะครับ ตะไบบุ้งหรือตะไบท้องบ้งคนอีสานจะเรียกตะไบท้องบ้งนะครับผม คนภาคกลางจะเรียกตะไบบุ้งครับผมโอเค ใช้งานยังไงครับก็คือเราจะเอามา เข้าซอกเข้าอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับเราทำงาน ที่มี ต้องเข้าซอกเข้าอะไรแคบๆอย่างนี้ครับผม ประมาณนี้ ขัดได้ละเอียดครับผมขัดได้ละเอียดแล้วก็ ครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีทำและขั้นตอนครับผมว่าทำยังไงนะอันนี้ผมทำไว้2แบบครับผมแบบกลมแล้วก็แบบแบนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ก่อนอื่นแล้วก็มีไม้แบบนี้นะครับมาผ่าก่อนครับผม หลังจากที่เราได้ไม้ ตามขนาดที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็มาเหลาให้ ได้ตามความต้องการนะครับอันนี้ก็ เป็นรุ่นกลมครับผมตัวนี้เป็นตัวกลมนะครับผมก็จะทำประมาณนี้แหละครับก็ไม่ต้องกลมเป๊ะ 100% นะครับถ้ากลมได้ก็ดีครับผม ประมาณนี้นะครับ และตัวที่เป็น ตัวแบนก็ประมาณนี้ครับผม เราจะทำให้มัน เนี่ยลักษณะเป็น มุมสโลปลงมาทั้งสองข้างนะครับ จะได้เป็นแบบนี้ครับผมแล้วก็ ที่เราก็จะไปผ่าหัวชนิดนึงนะครับ ผ่าทั้งสองตัวนะครับผมทั้งกลมทั้งแบนนะครับ ผ่าประมาณนี้นะครับ โอเคหลังจากที่เรา ทำไม้แล้วก็ผ่าหัวเรียบร้อยนะครับเราก็จะมา เนี่ยเอากระดาษทรายเราเนี่ยครับ เริ่มจากตัวกลมก่อนนะครับผม ตัวกลมนี้เราจะไม่ ผ่าใหญ่เท่าไหร่ครับประมาณเซนครึ่งนะครับ เพราะมันจะได้พันง่ายๆนะครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ดึงเลยนะครับ ง่ายครับ อันนี้ก็ ตัวแบนนะครับก็อันนี้ก็จะใหญ่ไปนิดนึงก็เอาออกครับผม ประมาณ2 เซนครับผมตัวนี้ อันนี้ก็ยังเหลืออีกจะได้ ตัวกลมอีกตัวหนึ่งอยู่ <coughs> โอเคครับขั้นตอนนะครับ พอได้มาอย่างนี้แล้วก็ โอ้ฝุ่นเจ็บ เริ่มจากตัว กลมก่อนก็ได้ครับ สำคัญนะครับต้องมีกาวร้อนนะครับผม กาวร้อนมาก่อนเดี๋ยวลม เริ่มจาก ตัวแบนก่อนนะครับ ผ่าอีกนิดนึงก่อน เข้ามาได้ เนี่ยครับ เราผ่าหัวก็เพื่อจะมา ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ขยับลงมานิดหนึ่งโอเคประมาณนี้ครับผม พอได้อย่างนี้เราก็พันไปเลยนะครับ พันไปเลย ให้มันพอดีกันเลยนะครับผม ให้พอดีกันครับ ตรงนี้นะครับ อยากได้ขนาดไหนก็ตามต้องการนะครับผม กระดาษทรายจะเบอร์ หยาบเบอร์ละเอียด ก็แล้วแต่เราชอบครับผม พันไปให้ชิดกันนะครับ ฝุ่นเยอะ โอเคพอใกล้จะถึงแล้วแล้วก็ ใส่กาวร้อนนะครับ หยอดใส่ตรงนี้เลยนะครับผม หยอดใส่ก่อนแล้วก็ พันเข้าไปก่อนนะครับ โอเค ก็หมุนใหม่ครับ แล้วก็ใส่ ครับยังไม่ติด โอเค ทีนี้ก็ กดใส่ไม้นิดนึงนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ด้านหัวนี้เรายังไม่ใส่นะครับเมื่อกี้ แล้วก็จะมาใส่ครับผม ถ้ากลัวไม่แน่นก็ไล่ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่มันแน่นอยู่แล้วแหละครับ โอเค ไปตัวต่อไปครับ แบบแบนก็ทำเหมือนกันนะครับผม โผล่นิดนึง พอได้แบบนี้แล้วก็ม้วนเหมือนเดิมเลยนะครับ พอดีด้ามจับนะครับ แค่นี้จะพอละพอดีจับแล้วครับ ตัดออกก็ได้ครับ เหมือนเดิมครับผมหยอดเข้าไป ด้านหัวนะครับส่วนหัวแล้วก็ดึงนิดนึง แล้วก็ ใส่กาวตรงนี้ ตัดออกเลยนะครับส่วนที่เหลือ ม้วนขึ้นมาตรงนี้เลย ตัดออกเลยก็ได้ ครับผม ก็ เรียบร้อยนะครับทั้งสองวิธีนะครับแล้วก็ มัดตรงนี้นิดนึงครับผม เชือกเราอยู่นะ โอเค หยอดกาวร้อนใส่เชือกสักหน่อยก็ได้ครับ ทีนี้ก็มาไล่ใส่ข้อต่อนะครับผม ใส่ตามร่องก็กันผ้ายุ่ยได้ครับผม โอเค ครับ นี่ก็ใส่เหมือนกันครับผม มัดเสือกเหมือนกัน พันอะไรก็ได้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับผมที่ไม่มีตะไบบุ้งนะครับ ไว้ถูไว้ ทำงานเรานะครับผม ครับ ง่ายๆครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม